สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เออกินสตรอเบอรี่เสร็จกันนะคะ
ค่ะค่ะ
วันนี้จะมาคุยกันเรื่องของรถของแม่ค่ะ คือถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปถัดเมื่อเมื่อคลิปที่ผ่านมาเนี่ย ที่เราไปดูรถใช่ไหมที่โชว์รูมเบนซ์ราชครูอ่ะ แม่ก็เลยตอนนี้ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาอะไร เพราะว่า
GLC Coupe
เดี๋ยวสิ คุย <laughs> นี่ก็เชียร์จังเลย
นี่จิ๋วรู้ไหมรถคันแรกของแคมุนคือรถอะไร
คืออะไรคะ
รถคูเป้
ไม่ใช
หืม่
ฮะ
อันนั้นคันที่สอง
อ้าว
หืม
คันแรกคือคันที่ไปเรียนที่อเมริกาแล้วไปซื้อต่อไออีไง
อ๋อไม่นับสิ
อ๋อไม่นับ เอาอันคันแรกที่มาอยู่เมืองไทยอ๋อ
อืม
ที่มาอยู่เมืองไทยก็คือเป็น Civic Coupe คือว่าตอนนั้นนะจำได้แบบว่าตัดไปตัดรูปจากหนังสือ
หืม หืม
magazine อะไรไม่รู้มาเป็น Civic Coupe สีดำแล้วก็ติดไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้งใช่ไหม
อืม
แล้วป๊าก็เลยแบบเห็นแล้วแหละว่าแม่ชอบอะไรเงี้ยแล้วว่าตอนที่ทำงานแล้วก็
วันเกิดก็เลยไปซื้อให้เป็น
ไม่เธอตลกแล้ว
ตลกแล้ว
ไม่มีตังค์ซะหน่อยตอนนั้นน่ะ ก็คือต้องไปค่อยๆผ่อนไง แล้วก็ซื้อรถเป็น Civic Coupe นี่แหละตอนทำงาน
โหเจ็ดแสนตอนนั้นเลือดตาเลือดตาแทบกระเด็น
เลือดตาแทบกระเด็น
โอ้ยรักมากทำแบบว่าเอาผ้ามาทำโรงรถมาคลุมอย่างดีคือ
คือ ลงรถ ที่จอดรถหน้าบ้านน่ะ มันมีแมว แล้วแมวอ่ะ มันขึ้นไปบนรถ คือมันเป็นแมวจรจัดในซอยนึกออกไหมที่ที่หนูเห็นน่ะ แล้วมันขึ้นไปบนรถ แล้วรถแม่สีดำ แล้วมันก็คูดอย่างนี้ แล้วทีเนี้ยมันก็เป็นรอยเล็บแมว เออทำไงดีไป
เท่มี
ที่อ๋อที่เขาบอกเป็น
บอก
สไตล์
รอยขนแมวใช่ไหมแต่ไม่ใช่อ่ะรอยเล็บแมว
รอยเล็บแมว แล้วเอาทำไงดีก็ไม่รู้จะทำไงดีไง ก็เลยให้จะจะเอาแบบเขาเรียกอะไรที่ผ้าคลุมรถมาคลุมปิดเปิดก็เดี๋ยวไม่ได้อ่ะ ก็เลยทำผ้าม่านเออมีฝุ่นแล้วเดี๋ยวครูดก็เป็นรอยอีก
เดี๋ยวมันมีฝุ่นมันเป็นรอย
ก็เลยทำไงรู้ไหมอากงอาม่าก็มาติดเหมือนรางม่านโรงพยาบาลอ่ะที่มันเป็นรางโค้งๆอ่ะติดในลานจอดรถในในในที่จอดรถหน้าบ้านนะ
รอบคัน
เฮ้ย
จริงทำรอบคัน แล้วก็หุ้มหุ้มมันไว้ด้วยผ้าแบบคล้ายๆผ้าผ้าคลุมรถนั่นแหละ
อืม
แล้วมัน work ไหมไม่ work
ไม่ work ลมตีปิว
มันเละพอพอลมพัดตีปลิวมันก็เปิงขึ้นไปหมดแล้วแมวก็ขึ้นไปอยู่
เฮ้ยแต่เท่ดีมีสไตล์เป็นรอยมือเล็บขวน
แม้แต่ร้อยฟ้าว่าคาคือรถจะถูกหรือจะแพงอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอยู่ที่ความรักไงรักกว่าจะได้มามันอยู่ที่คุณค่าของการได้มามากกว่า
อืม ใช่ จะบอกว่าวันแรกที่ขับไปทำงานอ่ะ ด้วยตัวคนเดียวอ่ะแล้วไปเบียดกับมอเตอร์ไซค์ในซอยที่แคบที่สุดของถนนจันทร์ใช่ไหม
วันแรกที่ออกรถเลยเหรอ
ไม่ใช่วันแรกที่ออกรถ วันแรกตอนแรกอะป๊าขับไปส่งให้ก่อนไงเหมือนพาไปซ้อมซ้อมว่าเออเข้าซอยที่แคบปะคือที่ทำงานแม่เมื่อก่อนอยู่ตรงสาทรแล้วมันมันจะมีซอยที่ทางลัดที่มันจะไปถึงได้เร็วอะแล้วมันแคบมากป๊าแล้วแบบว่าเบียดกับมอเตอร์ไซค์ไปถึงเอาเออแล้วก็พอลงมาดูอะมันเป็นรอยร้องไห้แบบไปถึงที่ทำงานก็ไปนั่งร้องไห้พี่ที่ทำงานก็ปลอบโอ้ไม่เป็นไรนะ <laughs> แล้วพอโทร
ค่ะ เหรอคะ เฮ้ยแค่รถเป็นรอยมานั่งร้องไห้เหรอคะ
โอ้ยร้องไห้มากเป ป๊าก็บอกรถมีเอาไว้ใช้ไม่ได้มีเอาไว้แบบเออมันมันเออเออไม่ต้องขนาดนั้น
ให้รักให้ห่วงเหมือนลูก
ก็เล่าให้ฟังไงว่าพอมันได้มาด้วยความยากลำบากมันจะมีคุณค่าเข้าใจไหม
แม่ก็ร้องไห้ แล้วรักรถคันนั้นมาก Civic Coupe สีดำแล้วพอถึงตอนที่ต้องขายมันอ่ะใช้มาห้าปีป่ะแล้วขายให้ใครรู้ไหม
ใครคะ
น้าเอ๋ <laughs> เพื่อนแม่น่ะ
ตัวนี้ใช้อยู่ไหม
เดี๋ยว
ไม่น้าเอ๋ก็ขายตอนมันเก่ามากแล้ว
นายเอกก็ซื้อของปลาด้วยไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ตอนแรกซื้อคูเป้แม่ก่อนแล้ววันที่น้าเอ๋มาเอาคือน้าเอ๋เขาจะมาซื้อต่อเพราะเขามั่นใจได้ว่ารถแม่ใช้คนเดียวใช้อย่างทะนุถนอมใช้น้อยแล้วเขาก็แบบว่าเออถ้าจะซื้อมือสองก็มาซื้อของแกสิแบบมันจะได้แบบมั่นใจได้แล้ววันที่เขามาเอาไปแม่ก็ร้องไห้น้ำตาไหลป้าบอกว่าเป็นอะไร
อืม อ๋อ
บอกว่า คิดถึงมัน
เฮ้ย
จริงคิดถึงรถร้องไห้
นี่แม่ นี่แม่เลี้ยงรถหรือเลี้ยงหมาคะเนี่ย
จริง
จะเล่าให้ฟังว่าแม่เขาชอบทรงคูเป้
เออใช่
หึ
ใช่ไหมเขาชอบทรงคูเป้แต่ไหนแต่ไรแล้ว
นี่แล้วตอนไปอยู่ตอนไปอยู่อเมริกาเนี่ยนะไม่มีไปมีอากงก็กัดฟันส่งไปเรียนละเงินก็ไม่ค่อยมีนะเอออากงก็
เห็นไหมคะชอบตรง อย่างนี้เหรอคะ
เออใช่ <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วรถน่ะมันก็ไม่มีมันต้องขับรถไงไม่มีตังค์ซื้อก็ต้องซื้อต่ออาอีแบบว่าซื้อเป็นมือสองอะไรผ่อนอาอีไปอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วเห็นเพื่อนคนอื่นเขาขับบี
อืม อืม
เอ็ม ซีรีส์สาม coupe หูยแบบใฝ่ฝันแบบซีรีส์สาม coupe เคยเห็นป่ะสมัยนั้นน่ะมันสวยมากแบบชีวิตนี้อยากจะขับรถแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ยุคแบบสามหนึ่งแปดไออะไรอย่างเงี้ยป่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่สามหนึ่งแปด ไอ สามสองห้า ไอ อะไรแบบเนี้ยอ่ะขับเข้าประเด็นที่อยากได้รถเนี่ยก็คือเหมือนเกริ่นไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วว่าเราอ่ะแม่เคยมีรถขับรถมากับก่อนแล้วทีเนี้ยพอรถมันเก่าขายไปก็ไม่ได้ซื้อใหม่เพราะว่าเออก็คิดว่าอยู่กับป๊าแล้วก็ใช้คันเดียวกันก็ได้ไงเออใช้คันเดียวกันก็ได้แล้วที่จอดรถมันมีจำกัดเอ่อพอมาตอนเนี้ย คือไปบ้านใหม่ละบ้านใหม่ก็มีที่จอดรถแล้วแม่ก็อยากจะเออขับไปอย่างอิสระไงเช่นแบบจะฉันจะไปช้อปปิ้งป๊าไม่ต้องไปอะไรเงี้ยหรือว่าวันไหนป๊าประชุมแม่ไปรับพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยปัจจุบันเนี้ยบางทีแม่ก็ต้องแบบเออไปยืมรถอีไก่บางทีอีไก่ไม่อยู่เอาทำไงดีเออเคยนั่งแกร็บไปไปรับเขาที่โรงเรียนด้วยทีเนี้ยบ้านใหม่มันมีที่จอดแล้วแล้วบอกว่าเอองั้นงั้นก็ซื้อสิงั้นก็ซื้อมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ๋อ แต่ไม่ต้องไปลำบากคนอื่นเขา
ใช่แล้วก็จุดประสงค์ก็คือว่าอยากได้คันเล็กๆขับง่ายๆแล้วแบบเวลาแบบขึ้นที่จอดรถโน่นนี่จอดง่ายๆแล้วก็เลยไป test drive ซี แอล เอ ใช่ไหมพอไป test drive แม่คิดว่าก็ขับดีนะแบบทัศนวิสัยโอเคเพราะมันเป็น เอส ยู วี สูงหน่อยใช่ไหมเออแล้วแม่ก็ชอบแต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าป๊าติเรื่องข้างหลัง
ไม่มีแอร์หลัง
นั่งไม่สบายไม่มีแอร์หลัง
อืม
ไม่มีที่เท้าแขน
ไม่มีที่เท้าแขนไม่มีที่วางแก้ว
ไม่มีที่วางแก้ว
แม่ก็เลยบอกว่าไม่เป็น
ไม่มีซันรูฟเลย
ไม่มีสรุปแม่บอกว่าไม่เป็นไรป๊าเดี๋ยวเราไปซื้อที่วางแก้วพลาสติกมาแขวน
เฮ้ย caremoon ไปหามาแล้วนะ
ไปหาในเว็บ
ไปหาในเว็บมาแล้ว
ไป search
ตลกนะ
ลดราคาสองล้านกว่าบาท caremoon จะไปซื้อแบบ
อันละห้าสิบบาทจากจีนแขวน ป๊าด่าใหญ่เลยอ่ะ
เฮ้ยมันทำให้แบบรถมันเสียหมดเลยแม่
ไม่ใช่ นั่นน่ะสิป๊าบอกไม่ได้บอกว่าอืมไม่เป็นไรหรอกเราใช้งาน
แล้วก็หาด้วยนะไอ้คอนโซลที่วางแขนอะ
ใช่ใช่ที่วางแขนมันก็แบบเออมันมีเหมือนพลาสติกอะมาวางอย่างเงี้ยหรือไม่อีกทีอีกวิธีหนึ่งเอาหมอนเอาหมอนน่ารักน่ารักมาวางอย่างงี้
ฮะ อืม
ไม่ซื้อรถระดับนี้แล้วมันต้องแบบ
เออ
มันรันทดขึ้นมา
ไม่
แม่
แต่ที่ที่สำคัญคือมันร้อนเพราะว่าแม่ดูละลองแม่แม่ลองไปสลับนั่งหลังดูมันร้อนจริง
มันไม่ร้อนเอ้ยมันร้อนมันไม่มีแอร์หลัง
มันมันมันร้อนจริง ฉะนั้นเนี่ยสงสัยจะแย่ใช่ป่ะ
ถึงแม้เบนซ์จะบอกว่าแอร์ของเขาเพียงพอแล้ว
ใหญ่แล้วมันก็คือถ้าเกิดว่าแดดไม่ร้อนอ่ะแม่ว่าได้
แต่ว่า สำหรับ
ไม่คือมันเพียงพอสำหรับคนอื่นแต่ไม่เพียงพอสำหรับเรา
เพียงพอสำหรับว่าขับที่แบบว่าอันนี้ไง
ไม่ร้อนที่อเมริกา
เยอรมัน
อ๋อคือที่ยุโรปอะไรเงี้ยบรรยากาศอากาศมัน่เย็นอยู่แล้วไม่ร้อน
อ๋อ ใช ใช่ใช่ใช่อ่ะแม่ก็มาคิดดูเออ GLC เพิ่มตังค์อีกแต่ว่าเออถ้ามันใหญ่ขึ้นแล้วก็ป๊าขับได้ด้วยเออเผื่อบางทีแบบไปไหนมาไหนที่ไม่ไม่เอาเอาผ่านไปก็ให้ป๊าขับได้ด้วยแม่ก็คิดนะแล้วก็เออมีซันรูฟเออแม่ชอบซันรูฟด้วยไงมีที่เท้าแขนมีแอร์มีแอร์หลังมีที่วางแก้วเพียงพออย่างนี้
มันก็ดีกว่าหมดทุกอย่างแหละ
มันก็ดีกว่าก็เลยคิดว่าอ่ะอ่ะ
ก็ แค่เพิ่มเงินแค่นั้นเอง
งั้นก็ งั้นก็อ่ะอ่ะอ่ะลองขยับมาก็ได้ จีแอล
GLC Coupe
ซี แม่ก็คิดอย่างนี้เสร็จแล้วป๊าก็บอกว่าเอ๊ะมันมีคูเป้นะฮะคืออะไรนี่ไง GLC Coupe แล้วป๊าเขาก็ระลึกความหลังว่าก่อนที่จะซื้อเอาผาดอ่ะที่เคยพาไปลองไงแม่ก็อ๋อเป็นรถที่ป๊าเขาเคยชอบ
อืม อืม
จริง Benz GLC Coupe แล้วแม่ก็เลยแบบเออเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นึกว่าเออใกล้เคียงกันเพิ่มขึ้นสี่แสนเขาบอกว่า
เห็นไหมคะทรงมันสวยกว่าเยอะเลยอันนี้ GLC อันนี้ GLC Coupe เห็นไหมมันตัดสินใจง่ายมาก
เดี๋ยวก็ดู อ่ะเดี๋ยวแม่ให้แม่เล่าให้ฟังก่อนมันต่างยังไงบ้าง
ก็คือว่าข้างหน้าเหมือนกันหมดอะครึ่งหน้าก่อนครึ่งหน้าเหมือนกันหมดเป๊ะเลยนะอันนี้แล้วก็ข้างหลังนะคือต่างกันตรงที่ว่า
อืม
GLC อ่ะที่นั่งข้างหลังมันจะเหมือนหัวตรงหัวมันโล่งโปร่งสบายกว่าเนื่องจากว่าทรงมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
หัวมัน
อืม
แต่ถ้า GLC Coupe มันก็จะทรงลาดลาด
เขาเรียกว่าอ่าท้ายตัดลงมา
อืม
ท้ายตัดฉะนั้นเนี่ยไอเวลานั่งมันก็จะรู้สึกแบบว่าบี้ลงมาหน่อยทัศนวิสัยมันจะไม่ได้กว้างอย่างนี้มันก็จะบี้บี้ลงมากระจกหลังมันก็จะแทนที่ใหญ่กว้างมันก็จะลงมาอย่างนี้หน่อยนึงนึกออกไหมแล้วก็เวลาขับอะมองไปอะข้างหลังอะคือถ้าเป็น
อ้าไม่ แบบมันจะเฉียง
GLC ธรรมดาก็กระจกกว้างใหญ่เห็นหมดเลยใช่ป่ะแต่ถ้าคูปอะมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย
ไง จะมีอยู่แค่นี้
เล็กๆเออ
เวลาขับ GLC ไปก็แบบเออสวยถ้าขับ GLC Coupe ไปคนจะแบบโอ้ยสวย
อ๋อ <laughs> อ๋อแบบนี้ไม่ตอนแรกแม่ไม่ได้ต้องการไงแม่ต้องการความความการใช้งานและความพึงพอใจของเรา
แต่ว่ามันได้กล้องรอบคันนะแคมุน
อ่า เออเออป๊าบอกว่าเขาจะได้กล้องรอบ
ใช่ ได้กล้องรอบ
ได้กล้องรอบคันมา
คันถ้าสีธรรมดามันจะไม่มีกล้องรอบคันแล้วกล้อง
มีแค่กล้อง
ใช่
รอบคันมันสี่แสนเลยเหรอ
กล้องรอบคันเนี่ยเอาจริงนะสองหมื่น
<laughs>
กล้องรอบคันอย่างดีเลยนะสองหมื่น
ไม่ใช่หรอกจริงๆที่มันแพงกว่าเพราะว่าดีไซน์มันเป็นคูเป้คูปหรือไม่คูป
ใช่ คูป
อืมอ่ะน้องๆฮะ
ถ้าแม่เลือกอ่ะ แม่เลือก
ถ้าแม่เลือกเหรอถ้าแม่เลือกคงเลือกธรรมดา แม่ไม่ได้คำนึงถึงรูปร่างแล้วคือเมื่อก่อนใช่นะเมื่อก่อนชอบรถคูเป้มากคำนึงถึงแบบหน้าตามันแต่เดี๋ยวนี้
แม่
เหมือนแบบมันก็ไม่ได้อะไรแล้วอะ
มันอะไรมากแม่แม่
ไม่ได้อะไรแล้วอะ
แล้วไม่อะไรครับว่าไปขับกระบะเลยฮะ
แบบ อืมไม่คือมันอย่างนี้ไงแม่ค่ะคือแบบว่าเวลาเราขับรถไปอย่างเงี้ยแทนที่คนจะชมว่าแบบว่าหุยรถสวยเขาอาจจะไม่ชมเขาอาจจะคิดว่าแบบ
โอ๊ย นี่ เอามาใช้ไม่ได้ให้เอามาชม
อ้าว
ไม่ได้ให้อยากใครชม
อืม แต่มันคูลกว่าแล้วมันดีกว่ามันดีกว่ามัน
มันคูลอะ โอ๊ยยังไงก็ยังคิดไม่ตกอยู่ดีนะคะ
ค่ะให้ทุกคนช่วยบ่นค่ะ
อ๋อจริงเหรออ่ะทุกคนช่วยโหวตจะ
ใช่
GLC เฉยๆหรือ GLC Coupe อ่า Coupe หรือ Coupe เนี่ยจะเอาอะไรดีเพราะว่าแม่เลือก C เฉยๆด้วยเพราะว่ามัน
แอลซีเฉย
C เฉยๆ จี แอล ซี GLC เฉยๆเพราะว่า
อ่า
ด้วยเรื่องของราคานะแต่ป๊ากับลูกเนี่ยเขาเชียร์สุดใจว่าเป็นคูเป้น้องๆช่วยแม่เลือกสิคะน้องๆช่วยบอกแม่สิคะว่าแม่ควรจะเอาอะไร
ใช่ อืมคุณแม่ดีกว่าเยอะเลยดีมาก
อ่ะมันสีอะสี
สีคือจริงๆแล้วอ่ะ
อ๋อสีเนี่ยเขาจะมีสีดำ
ขาว
เอ่อ ขาวเทา
เทา
มีแค่นี้แหละสีบอลไม่มีไม่ไม่ได้เอาเข้ามาทำแล้วมั้ง
เทาดำ สี สีบอลมันเหมือนไม่ค่อยเคยเห็นเนาะ
เขาไม่
คือจริงๆแล้วอ่ะหนูชอบไม่สีดำก็สีขาวไม่ชอบสีเทาแต่
สั่ง
ป๊าป๊ากับแคมูลรับไม่ได้ตรงที่ว่าสีขาวกับสีดำเบาะมันจะเป็นดำแดงแต่ว่าถ้าสีเทามันจะเป็นดำไปเลยค่ะ
อืมแต่ว่าถ้าเกิดว่า
อืม
GLC อ่ะ มันเป็นสีดำหมดนะเบาะมันไม่มีสีแดงนี่ก็อยากได้เบาะแดงเพื่ออะไรเนี่ย
คือจริงๆไม่คือแบบเวลาได้มันเป็นสีแดงมาแซมกับสีดำมันจะให้ความสดใสความไบรท์ไม่งั้นถ้านั่งสีดำมันก็แบบมืดๆอึมครึมมันดำไปหมดนะคะ
คือป้างงมาตลอดเลยว่าทำไมเขาถึงทำเบาะแดงเนอะมีคนชอบด้วยเหรอ
เออเราก็ไม่ชอบใครจะชอบเบาะแดงนี่โอ้ชอบใหญ่เลยเบาะสี
อ้าวนี่ไง
คือไม่ได้ชอบเบาะแดงแต่ว่ามันให้ความสดใสในชีวิต
แดง สวยกว่าเขาบอกสวยกว่า
อืม
อืมมันดูเท่
อืม
ก็เซลล์เซลล์น้องเซลล์ก็บอกว่าเนี่ยเขาเขาเล่นกันพี่เขาชอบแบบว่าเบาะแดงมันแบบ
กว่า
อืมเราก็งง
ว่า
อื
เฮ้ยใครจะชอบเบาะแดงอ๋อนี่ไงมีจริงๆด้วย
ม ก็
อืม
ก็อาจจะมีแค่ลุงกับป้าสองคนเนี้ยที่ไม่ชอบ
เบาะบน เครื่องบิน ก็เบาะบนเครื่องบินก็เป็นสีดำแดง
โอ้ย
ขาวแดง
แอร์เอเชีย
<laughs>
เหรอ
มาช่วยกันโหวตนะคะ
โอ้ยตายละเดี๋ยวก็ไปคิดก่อนคืนนี้ไปนอนคิดก่อนนะคะ
มา ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย <laughs>